และ ค่ะขออภัยนะคะ น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะ ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะอากิมขอสอบเลื่อนชั้นนะคะ เรื่องอะไรดีเรื่องการปรับสมดุลและการตั้งศีลนะคะ ก็วันนี้อยู่ที่ชะอวดนะคะสวนสองค่ะวันที่22นะคะช่วงเช้าเดินทางมาถึงชะอวดนะคะและช่วงบ่ายเพื่อนก็ ชวนไปเที่ยวที่บ้านนะคะเที่ยวที่บ้าน ตอนนี้ผลไม้ทางใต้ก็ออกพอสมควรนะคะก็ได้มีโอกาสได้กินทุเรียนค่ะ นะคะกินทุเรียนเท่านี้ตอนที่เพื่อนเอาทุเรียนมาให้เนี่ย ก็บอกกับตัวเองนะเราเคยตั้งศีลไม่กินทุเรียนยกเว้นนะคะ มีช่องว่างให้ยกเว้นถ้ามีมากพอแล้วก็เหลือโดยที่ไม่ต้องไปแย่งใครนะเราถึงจะกินนะคะซึ่งโอกาสที่เราอยู่ภูผากับบ้านลาดเนี่ยน้อยมากบ้านลาดนี่รู้สึกไม่เคยกินเลยนะคะแต่ภูผาเนี่ยได้มีโอกาสกินของอานลงหน่อยนึงนะคะ ทีนี้ก็มาเที่ยวนี้เนี่ยโอ้เป็นจานเลยนะคะที่ท่านเอามาให้เรามายื่นให้เราก่อนเลยนะคะนี้เราก็หยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นหนึ่งก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะจับออกมาแล้วทีนี้แบ่งออกมามันเป็น2เม็ดนะคะเป็น2เม็ดก็เลยกินเม็ดเล็กก่อนนะคะกินชิ้นเล็กก่อนกินชิ้นเล็กพอกินชิ้นเล็กไปหมดแล้วเนี่ย ก็ชั่งใจว่าเอ๊ะเราจะกินต่อไหมเนี่ยมือซ้ายที่ถืออยู่เนี่ย <laughs> จะกินต่อไหมกิเลสมันก็บอกว่ากินไปเลยไหนๆก็มีโอกาสได้กินแล้วเป็นทุเรียนไร้สารพิษด้วยซึ่งหากินได้ยากนะคะนี่คือคำเชิญชวนของกิเลสนะคะจะได้รู้นะคะครั้งแรกที่สัมผัสมือขวาที่กินเนี่ยมันก็รู้รสชาติเลยนะว่ามันหวานมาก หวานมากๆเลยนะรสนี้เราไม่ได้กินมานานๆแล้วมันหวานเจี๊ยบเรียกว่าหวานเจี๊ยบนะสำหรับเราเพราะปกติเราจะไม่ได้กินอะไรหวานมากนะคะทีนี้ก็เลยตัดสินใจกินเอ๊ะกินไปกินมาชักเยอะไปแล้วนะ <laughs> ชักเยอะไปแต่ว่าไหนๆก็กินแล้วนะกินให้มันหมดเถอะแต่ในใจช่วงที่กินนะคะก็บอกว่า เรากินตอนนี้นะไม่กินต่อไปก็ได้นะวันหลังอ่ะ <laughs> บอกอย่างนี้นะคะไม่กินต่อไปก็ได้เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็อร่อยแค่นี้นะคะหวานเจี๊ยบมันหวานเกินไปสำหรับเรานะคะ ไม่กินก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็เราก็จะดูปฏิกิริยานะว่ามันจะมีผลอะไรไหมในใจเขาคิดอยู่ว่ามันจะมีปฏิกิริยาอะไรออกมานะแต่ก็ไม่ได้มีใจที่กลัวนะคะเพียงแต่ว่าจะดูผลนะคะปรากฏว่าในช่วงระหว่าง ต่อมาเนี่ยมันก็มีอาการเลอนิดหน่อยขึ้นมานะคะแล้วต่อจากนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะคะเราก็ว่า เราคงขาดธาตุและร่างกายมันคงเอาไปซ่อมแซมอะไรตามสมควรนะคะ ทีนี้ กินวันที่22นะคะวันที่23เนี่ยวันที่23นี่ อาหารของเราเราก็มีเงาะ6ลูกนะคะก็เป็นเงาะไร้สารนะคะเงาะ6ลูกแล้วก็กล้วยน้ำว้าลูกไม่ใหญ่อีก1ลูกนะคะนี้แต่ตอนค่ำค่ะตอนค่ำนี่ฟังธรรมะอาจารย์ครั้งแรกนะคะอาจารย์เทศตอนค่ำนะคะ ดูจอค่ะจอโปรเจคเตอร์เนี่ยที่อาจารย์ขึ้นทำพุทธสุดลึกนะคะปรากฏว่าตัวหนังสือทำไมมันเบลอหมดเลยนะคะทำไมมันเบลอหมดก่อนหน้านี้เราก็สังเกตแล้วว่าสายตาเรารู้สึกมันดูอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเมื่อก่อนเราจะเห็นชัดนะคะเพราะในตาเรามีทั้งสั้นและยาวนะคะสามารถดูได้ตอนหลังนี้แทบจะไม่ต้องใช้แว่นเลยนะคะแต่ทำไมตัวหนังสือมันเบลอเบลอกว่าเดิมเบลอมากกว่าเดิมนะคะ ก็สงสัยตัวเองละเอ๊ะมันน่าจะเป็นผลไม้ไหมก็เลยตั้งตบะพอดีวันที่24นี้เป็นวันครบรอบ44ปีที่เรากินมังสวิรัตินะคะครบรอบ44ปีก็เลยบอกว่างั้นเราตั้งศีลให้กับตัวเองตั้งตบะไงว่าเราจะไม่กินผลไม้สดนะคะจะไม่กินผลไม้สดวันที่24ก็ไม่กินนะคะไม่กินผลไม้สดนะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะเพราะใจตั้งว่าจะไม่เอานะคะ เสร็จแล้วพอวันที่25เช้านะคะวันที่25เช้าเนี่ย หลังจากก้าวลงพอดีโดนนอนบนแคร่นะคะก้าวเท้าลงเหยียบพื้นปุ๊บเนี่ยโอ้ยมีอาการเจ็บเท้าซ้ายนะคะเจ็บเท้าซ้ายตรงเส้นกระเพาะปัสสาวะนะคะเจ็บมากๆเลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้สาเหตุนะคะไม่รู้สาเหตุก็เดินกระย่องกระแย่งไปอย่างนั้นนะคะเดินไปเดินมาเนี่ยทีนี้มีโอกาสเจอพี่เขียวนะคะ พออันนี้ก่อนว่าอยากรู้ว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งอะไรนะคะก็ไป search Google ดูนะว่าฝ่าเท้าซ้ายนะแล้วดูไปก็ดูผิดค่ะมัน เป็นดูเป็นม้ามนะคะดูเป็นม้ามเนี่ยเราไม่เฉลียวใจเลยจริงๆมันเส้นลมปราณของกระเพาะปัสสาวะนะคะดูปัญญามันโง่นะคะปัญญามันโง่ไม่ใช่เรียกว่าปัญญาโง่ตอนนั้นสติมันไม่มีปัญญานะคะ เขาคิดว่าเป็นม้ามนะคะทีนี้พอดีเจอพี่เขียวก็เลยถามพี่เขียวว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งอะไรพี่เขียวบอกว่ากระเพาะปัสสาวะ ทีนี้เราก็ เมื่อคืนเนี่ยตอนที่ก่อนที่เราจะมาลุกเหยียบพื้นเจ็บเนี่ยนะ เมื่อคืนเราปัสสาวะผิดปกติเพราะปกติเราปกติคือ1ครั้งนะคะในช่วงที่นอนเนี่ยลุก1ครั้งก่อนที่จะตื่นนอนเนี่ย ปรากฏว่าวันคืนนี้นะทำไมเราที่ผ่านมาเราหลายครั้งเหลือเกินนะคะหลายครั้งเหลือเกินมันผิดปกติละของเราถ้าเกิน1ครั้งเนี่ยคือผิดปกตินะคะถ้าไม่ร้อนเกินก็ต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเนี่ยมันก็เลยทำให้ว่าแน่นอนแล้วต้องเป็นกระเพาะปัสสาวะแน่นอนเลยแล้วก็ อาการเจ็บของเรานี่มันก็ฟ้องอยู่นะคะทีนี้ก็ถามพี่เขียวว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ท่านว่าเกิดจากน้ำตาลโอ้ยเราก็ชัดเลยนะว่านี่แน่ๆเลยไอ้ทุเรียนที่เราไปกินนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ทุเรียนเดียวทุเรียนเป็นเพียงน้ำหยดสุดท้ายเป็นน้ำหยดสุดท้ายเพราะก่อนหน้านี้นะคะเราก็กินผลไม้นะคะกินทุกวันค่ะแต่ก็กินแบบไม่ได้กินเต็มคือปกติเราตัวเองก็ไม่ได้กินอะไรผลไม้อะไรมากนะแต่มันหลากหลายอย่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญกินน้ำผักปั่นทุกวันค่ะนะคะเพราะนั้นน้ำผักปั่นมันก็จะมีผลไม้ อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็มีกินผลไม้เสริมอีกนะคะแล้วก็อีกไม่พอนะ ทางใต้นี่ขนมหวานเยอะค่ะขนมไทยนะคะ ก็บางทีเราตั้งใจว่าแรกๆมานี่ก็ขนมครกค่ะ <laughs> ขนมครกพบเดิมนะคะที่พบของตัวเองคือไม่ใส่น้ำตาลค่ะเอาแค่ถ้าเราจะเอาน้ำตาลเรามาจิ้มเองไม่ใช่ใส่มาสำเร็จเลยนะคะอันนั้น ที่ทางภาคอีสานภาคเหนือจะเจออย่างนั้นเป็นส่วนใหญ่นะคะก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าพอมาเจอภาคใต้ไม่มันเป็นพบตามที่เราอันนี้ก็ลองกินนะกินหลายๆวันเข้าเอ๊ะมันอร่อยมันก็แค่นี้นะแล้วเราตั้งใจว่า เราไม่กินก็ได้แล้วนะไอ้ขนมครกอะรู้สึกว่ามันอร่อยแค่เนี้ยอร่อยแค่เนี้ยตามที่เราต้องการนะคะปรากฏว่าวันที่เราตั้งใจว่าไม่อร่อยเนี่ยพี่ที่รู้จักกันนะคะเวลาชวนมากินข้าวด้วยกันเนี่ยท่านก็จะซื้อขนมครกมาด้วยนะคะซื้อขนมครกมาฝากเข้าใจว่าเราชอบขนมครกใช่ไหมคะท่านก็มีน้ำใจซื้อมาฝากนะเราชิมโอ้โหมันเค็มจังเลยแต่เราก็ไม่กล้าบอกท่านนะว่าขนมครกนี่มันเค็มเหลือเกินนะเหมือนเขาใส่เกลือลงไปในแป้งนั้นเรียบร้อยแล้วแทนที่เราจะไปเราไม่ต้องจิ้มใช่ไหมไม่ต้องจิ้มน้ำตาลแต่กลายตอนนี้กลายเป็นจิ้มเกลือ <laughs> จิ้มเกลือโดยอัตโนมัตินะคะก็อันนี้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเด่นนะคะเสร็จแล้วก็ก็เลยอันนี้ ถามพี่เขียวต่อว่าไอ้เส้นเลือดขอดที่ขาตัวเองอีกมันสาเหตุมาจากอะไรเพราะเป็นมานานมากแล้วเป็นหลายสิบปีนะคะไม่หายสักทีท่านก็บอกว่านี่แหละน้ำตาลเหมือนกันแหละนะคะก็เลย วันที่24ตั้งตบะไม่กินผลไม้ ผลไม้สดใช่ไหมคะก็ตอนนี้ก็เลยบอกกับตัวเองว่าเราจะตั้งไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะทนไม่ไหวแล้วก็ได้เขาคิดจากพี่เขียวว่าถ้าจะกินนะให้กินหนึ่งอย่างพอนะคะอันนี้ก็เป็นตบะต่อไปถ้าเราทนไม่ไหวนะถ้าทนไหวตอนนี้นะเราสู้กับกิเลสได้เนี่ยเราก็จะเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะหยุดผลไม้ไปยาวนานเพื่อที่จะรักษาสุขภาพของเราเองแล้วเราจะดูปฏิกิริยาด้วยว่าสายตาเราจะเปลี่ยนไปไหมนะคะก็เนี่ยค่ะก็เลยเป็นเหตุให้เราตั้งศีลเนี่ยนะคะตั้งศีลตั้งตบะว่าเราจะไม่กินผลไม้นะคะแล้วก็ ก็พยายามภาคเพียรต่อไปค่ะก็ขอปัญญาสมาธิจากครูทุกท่านด้วยนะคะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาอากิมค่ะโหอากิมต่อสู้ได้ยากเลยเพราะว่าอากิมอยู่สนามรบ ข้าศึกเยอะ ข้าศึกผลไม้สดเยอะมากเลยนะคะใช่ไหมคะภาคใต้มันจะมีเยอะกว่าภาค
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนะคะตอนภาคค่ำนะคะก็ น้องมันก็มาถามว่าอากิมจะเข้าห้องเรียนไหม แล้วก็เดินผ่านนะคะไม่บอก อากิมก็สงสัยแล้วว่าห้องเรียนอะไรก็เลยเดินตามถามว่าเข้าห้องเรียนคืออะไรเขาบอก <laughs> พี่วิเอาทุเรียนเอาผลไม้อื่นมาด้วยอากิมไม่มีใจหวั่นไหวนะคะพอเราตั้งตบะแล้วแล้วเราเห็นโทษภัยของมันลืมเติมนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวขอเติมอีกหน่อยนะคะ
ค่ะ
คือหลังจากที่กินทุเรียนวันที่22ใช่ไหมคะวันที่23เนี่ยส่งการบ้านโรงเรียนของหนูค่ะก็ไปเล่าเรื่องว่าไปกินทุเรียนนะคะแล้วก็คุณลูกก็ถามแล้วเราก็เล่าความในใจว่าเรากินไปด้วยแล้วเราก็บอกว่าต่อไปเราคิดว่าเราไม่กินก็ได้นะคะทีนี้คุณลูกขวัญก็บอกว่า ไม่จริงหรอก ที่มันบอกว่าไม่กินก็ได้เนี่ยได้เห็นอย่างอื่นไหมบอกว่าไม่เห็นนอกจากว่าไม่กินก็ได้เนี่ยอันนี้ไม่จริงหรอกอันนี้กิเลสมันได้กินแล้วได้ตั้งศีลสู้ก่อนกินไหมเราบอกไม่ได้ตั้งศีลเขาบอกว่าจริงๆอ่ะต้องตั้งศีลสู้ลองดูซิว่ากิเลสมันจะนึกไหมถ้าเราไม่ได้กินนะคะ ก็เราก็รับเป็นข้อมูลนะว่าถ้าแล้วก็ถามข้อมูลจากคนอื่นนะคะ
ให้เมตตาสอบก่อน
คนอื่นก็เลยที่มีประสบการณ์เขาก็เล่ามาเลยว่าโอ้โหเขากินทุเรียนเข้าไปเนี่ยเขาจะเห็นความร้อนที่พุ่งออกมาในปากอย่างนี้อย่างนั้นเขาเห็นโทษภัยแล้วเขาก็เข็ดขยาดกัน 2-3 ท่านที่เล่ามานะคะเนี่ยคุณลูกขวัญก็บอกว่าถ้าจะเลิกกินจริงๆนะต้องเห็นโทษภัยของมันจริงๆถึงจะเลิกได้อันนี้ไม่เห็นโทษภัยไม่จริงหรอกนะคะก็เลยตั้งตบะกับคุณลูกขวัญตอนนั้นเลยว่าอ้าวตั้งตบะเลยว่าต่อไปจะไม่กินทุเรียนอีกแล้วอันนี้รู้สึกมันมีความเด็ดขาดอยู่ในใจหลังจากที่เคยตั้งมาว่ายกเว้นใช่ไหมมีเยอะมีให้เรากินแล้วก็ไม่ได้ไปแย่งใครนะเราจะกินแต่ตอนนี้นี่ไม่กินอีกแล้วเด็ดขาดค่ะ <laughs> ก็ตั้งประมาณนี้ค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะเชิญคุณรู้ให้ปัญญาเลยค่ะ
อนุโมทนาค่ะอากิมอากิมตั้งเด็ดขาดไว้ก่อนก็ได้ค่ะแต่ว่าสุดท้ายเราก็จะได้พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนนั่นแหละ
ค่ะ ใช่ใช่ถ้าไม่อยากรู้ค่ะ
อย่างเพราะว่าอย่าง ค่ะเพราะว่าอย่างนิดหน่อยเนี่ยไม่ติดทุเรียนเพราะว่า ตั้งแต่เด็กมาแล้วตั้งแต่เด็กออกจะชังทุเรียนด้วยซ้ำเพราะว่ามันเหม็นค่ะ มันเหม็นแต่ว่าเพราะว่าอยู่ อีสานเนี่ยนานๆจะมีทุเรียนใช่ไหมคะเวลามีทุเรียนจะไม่ได้ทานเป็นแบบลูกๆเป็นชิ้นนะคะจะต้องมาทานเป็นรูปของข้าวเหนียวทุเรียน
อืม
ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยทุเรียนมันจะถูกขยี้กระจอนกระจายไปกลิ่น ตลบอบอวนเราเป็นเด็กเราก็ไม่ชอบค่ะ
กิน อ่า
ทีนี้ต่อมาพอโตขึ้นมาก็ต้องมาฝึกทานทุเรียนก็ต้องเริ่มจากไอ้ที่มันไม่เละค่ะ มันไม่เละแล้วก็เลยแบบ จากสัญญาเดิมมาด้วยแหละทำให้ เราชัดว่าเราไม่ได้ติดทุเรียน ตอนที่มีการพูดถึงเรื่องทุเรียนเยอะๆก็จะแบบขอเป็นตัวแทนทุเรียนหน่อยนะคะทุเรียนผิดตรงไหนคะ <laughs> ได้ถามอาจารย์อาจารย์พูดย่ำยีทุเรียนมาก เพื่อให้พี่น้อง <laughs> ได้ออกจากทุเรียนได้ใช่ไหมคะ
เป็นฝ่ายทุเรียนค่ะ เออเป็นฝ่ายทุเรียน
ใช่ค่ะเราก็บอกขอเป็นตัวแทนของทุเรียนนะคะทุเรียนผิดตรงไหนคะ
เออ
มันผิดที่ติดทุเรียนใช่ไหมคะทุเรียนเขาก็จะมีประโยชน์ในส่วนวันที่มีประโยชน์ของเขาวันที่จะสมดุลของเราอะไรแบบนี้ก็ได้ยังได้เป็นฝ่ายค้านช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้ทุเรียนอยู่นะคะ ค่ะณวันหนึ่งที่เราแค่เพียงเราล้างที่ติดในใจ แต่ณวันหนึ่งเราก็จะได้เลือกหรือไม่เลือก ตามประโยชน์ที่จะได้ใช่ไหมคะ ที่มันจะไม่เบียดเบียนร่างกายเราแล้วก็เป็นประโยชน์นั่นแหละณเวลานั้นเราก็อาจจะได้อาศัยเขาก็ได้
ใช่ค่ะ
ทุเรียนนะคะแต่ตอนนี้น่ะเราติดเพราะฉะนั้นเราต้องออกจาก ติดนั้น ด้วยการที่
ใช่
ตั้งศีลให้มั่นคงไปก่อนนี่ก็อนุโมทนากับอากิมนะคะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตมาแบ่งปันค่ะ เรื่อง
ค่ะ
พิษของฤทธิ์ร้อน ก็คือความร้อนที่มันเยอะเกิน หรือว่าที่อากิมใช้ช่วงแรกคือน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลมันพลังงานอยู่แล้วมันร้อน คือเฉงก็มีช่วงปีแรกๆของการเป็นจิตอาสาค่ะ เป็นการป่วยที่แบบว่าจิตอาสาทุกคนรู้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเฉงเดินไม่ได้ถึงขั้นนั้น
เอออากิมก็ทราบ
ประวัติศาสตร์ก่อนเดินไม่ได้เนี่ยก็คือลงมาภาคใต้ค่ะ ช่วงเดือนประมาณนี้แหละ ใช้เวลาแค่ 2 อาทิตย์เองค่ะ
อืม
จริงๆมีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะ แต่ไม่ได้เป็นอะไรเยอะค่ะ เขียงไม้มะขามหล่นใส่ ใช้มือใช้เท้าเดินได้2
อืม
อาทิตย์ค่ะ เสร็จแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วเดินไม่ได้ไป เดินไม่ได้จริงๆเนี่ย10 วัน แล้วก็มีคนอุ้มคนประคองมาสุรินทร์เนี่ยก็คือใช้เวลาอีกเดือนหนึ่ง
อืม อืม
จะทำอะไร
อืม
ภาคใต้มีน้ำใจค่ะ จิตชาวค่ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามังคุด เอาลองกอง เอาจำปาดะ เอาทุเรียนมาฝาก จิตอาสาก็ต้องเป็นคนดีใช่ไหมคะ เอาผลไม้ฤทธิ์เย็นให้ชาวค่ายให้ผู้เข้าอบรมกินค่ะ เพราะฉะนั้นผลไม้ฤทธิ์ร้อนทั้งหลายเนี่ย
อืม
<laughs> ก็เป็นหน้าที่ของจิตอาสาค่ะ จิตอาสาก็กินมาเรื่อยๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ความแรงของการสะสมของความร้อนที่มากๆเนี่ยค่ะ มันแล้วแต่ว่าจะไปออกที่ไหนแต่เสียงออกคล้ายอากิม เสียงออกก็คือเดินไม่ได้ พอมาทบทวนเนี่ยเหตุหลักเลยก็คือเรื่องของการที่เราใส่ความร้อนเข้าไปเยอะ
อืม
ใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะเนี่ยค่ะ นี่คือสาเหตุ <laughs> แล้วก็วิธีการตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้สอนเรื่องอะไรขนาดนี้นะคะ แต่มีอาหารสูตรนิพพานค่ะ เพื่อนก็อยากกลับกรุงเทพก็กลับไม่ได้ เพราะมีเพื่อนเดินไม่ได้อยู่คนหนึ่ง
อืม
เป็นการใช้บริการรถไฟครั้งแรกของเฉงค่ะ
อืม
เพื่อนเอาเฉงใส่รถเข็นค่ะรถเข็นของค่ะเพราะไม่มีรถเข็นวีลแชร์นะคะไปส่งที่
ใช่เห็นภาพอยู่ค่ะเห็นภาพอยู่
ไฟแล้วเพื่อนก็อุ้มจากรถเข็นขึ้นรถไฟค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นท่อนๆไปนะคะไปถึงรถไฟก็ต้องใช้รถเข็นของของรถไฟอะค่ะมาพาไปสู่สุรินทร์นะคะตอนนั้นแต่เหตุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือตอนกินน่ะมันไม่รู้ค่ะ กินมันก็กินเรื่อยๆเมื่อแข็งแรงไม่ได้เป็นอะไรนี่ก็ถอนพิษระบายพิษค่ะแต่ความสะสมข้างในเนี่ย แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่มันเซอร์ไพรส์มากคือมันถึงขั้นเดินไม่ได้ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็คือแค่แจ้งเตือนว่าแต่ละท่านนะคะที่อยู่ในถิ่นที่อุดมสมบูรณ์นะคะมันก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องกินอุดมสมบูรณ์เช่นนั้น
ใช่
เราต้องดูสมดุลร้อนเย็นของเราค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ แถมนิดนึงว่าทุเรียนไร้สารพิษใช่ไหมคะอากิมบอกว่าโอ้นานๆทีได้ทานทุเรียนไร้สารพิษ
ค่ะ
อ๋อทุเรียนซ่อนพิษอยู่ในนั้นสำหรับเราณเวลานั้นนะคะ <laughs> ค่ะแต่ก็ได้เรียนรู้ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ จะบอกว่าตอนนี้แวดล้อมด้วยผลไม้ค่ะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไง
ตอนนี้นั่งอยู่โต๊ะเลยนะคะ
เวลาที่กลับ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
อ่าเชิญพี่จวงค่ะต่อจากพี่จวงเป็นพี่กมลชนกแล้วก็พี่หมูปัทมาค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะคะ
อากิมเปลี่ยนอากิมนิดหน่อยปิดไมค์อากิมเปิดไมค์ใหม่นะคะ
เปิด อ่าอ่าอ่า ลืมไปค่ะพวงบุผาต่อนะคะพอดีมันใช้ร่วมกันนะคะ ขออนุญาตค่ะขออนุญาตก่อนนะคะขออภัยค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ โอเคได้เลยค่ะ